ถ้าต่างคนต่างเงียบทำยังไงดีคะ ใครมีปัญหาเรื่องนี้บ้าง ถ้าคุณอยากกลับมาคบกันอีกครั้งแล้วประคับประคองคือถ้าได้กลับมาครั้งนี้นะฉันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีที่สุดและอยู่ได้อยู่ยั้งยืนยงอยู่ยาวที่สุดฉันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันมีความสุขมากที่สุดถ้าได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งถ้าคุณตั้งธงแบบนี้ ครูคมมีกระบวนการให้คุณทำสี่อย่างครับ แล้วคุณจะสมหวัง หนึ่งครับคุณห้ามทักไปเด็ดขาดครับจริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์ของต่างคนต่างเงียบเนี่ยมันคือคนมีอีโก้กับคนมีอีโก้กำลังที่จะต่อสู้กันฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้สมมุติครับว่าคุณเป็นฝ่ายเอ๊ะตะบะแตกครับทักไปก่อนหาเรื่องคุยกับเขาครับ อีกฝ่ายก็จะคิดว่าเห็นไหมล่ะคุณน่ะ เป็นของตายครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้ต่างคนต่างเงียบและเมื่อคุณเลือกที่จะเงียบแล้วคุณต้องเงียบให้สุดแต่เงียบไม่ได้หมายความว่าจะไปทำ no contact ครับเงียบไม่ได้หมายความว่าจะไปทำ no contact เพราะเดี๋ยวมันจะแย่มากขึ้น แต่เงียบเพื่อทำให้ระดับความคิดและความเชื่อของอีกฝ่ายเชื่อให้ได้ว่า คุณก็มีทางมาทางไปคุณก็มีโอกาสที่จะเลือกชีวิตใหม่ได้ดีไม่ต่างจากเขาจงทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่า position ของเรานี่มันเท่ากันแกไม่ได้เหนือกว่าฉันและฉันก็ไม่ได้เหนือกว่าแกเราเท่ากันสิ่งที่คนคนหนึ่งเลือกที่จะเงียบใส่คุณเพราะมันคาดการได้ว่าเดี๋ยวคุณก็ง้อมันเหมือนเดิม อีกฝ่ายเลยเลือกที่จะเงียบเพื่อทดลองคุณครับ แต่สถานการณ์นี้นะถ้าวันนี้คุณทักกลับไปคุณกลายเป็นของตายทันทีครับ สองครับ ในขณะที่คุณเงียบแต่ชีวิตของเราจะต้องเสียงดัง หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าคุณอยากให้ต่างคนต่างเงียบแล้วอีกฝ่ายจะต้องลดอีโก้กลับมาเขาจะต้องเห็นว่าชีวิตของคุณกำลังเป็นขาขึ้น แต่ครับถ้าต่างคนต่างเงียบแล้วอีกฝ่ายมองมากลับเห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ยอยู่ที่เดิม แย่ลงโชว์ความซึมเศร้าท้อเฟลคนมันจะดูถูกคุณครับแล้วคนมันจะไม่เลือกคุณครับ มันจะมีคนใหม่ที่เร็วมากแต่ถ้าเขามองมาแล้วครับคุณดูมีชีวิตที่เป็นขาขึ้นครับ สิ่งนี้จะทำให้คนรู้สึกเสียดายครับและมันจะเริ่มเสียใจครับ คำถามคือวันนี้เรากำลังใช้ชีวิตให้อีกฝ่ายเสียดายหรือคุณกำลังใช้ชีวิตให้อีกฝ่ายสมเพชเวทนา บางคนแชร์เพลงเศร้าแชร์เพลงอกหักแชร์แคปชั่นเศร้าๆแชร์แคปชั่นอกหัก เราหวังว่าการทำชีวิตของตัวเองให้ดูซึมเศร้าท้อ fail จะทำให้คนมันรักเรามากขึ้นแต่จริงๆไม่ครับคุณกำลังใช้ชีวิตให้คนอื่นมันดูถูกครับ จำไว้นะครับเราเงียบก็จริงแต่การใช้ชีวิตของเราจะต้องเสียงดัง สามครับคุณจะต้องโชว์ชีวิตที่มีตัวเลือกครับโชว์ชีวิตที่มีตัวเลือกหมายความอะไร คนคนหนึ่งมันเลือกที่จะเงียบใส่คุณเนี่ยเพราะมันเห็นว่าเดี๋ยวคุณก็ง้อเดี๋ยวคุณก็ตามคุณไม่มีทางไปครับเพราะเขาอ่านเกมคุณออกครับ แต่วิธีการเดินเกมของเราคืออะไรครับคุณต้องเริ่มที่จะออกสังคมได้แล้วครับ คือครูคมเป็นที่ปรึกษาเคสหนึ่งเขาเป็นคนที่รักแฟนมาก รักครอบครัวมากรักจนกระทั่งยอมตัดเพื่อนสังคมบริบทสิ่งแวดล้อมของตัวเองได้ วันนี้ครูคมบอกเฮ้ยอันเนี้ยถ้าคุณโชว์การเข้าสังคมตอนนี้คุณกำลังจะเป็น winner ครับ คุณกำลังจะชนะ เขาบอกว่าไงรู้ไหมครับ หนูไม่มีสังคมเลยค่ะหนูไม่มีเพื่อนเลยให้หนูทำไงดีอ่ะ คุณเห็นไหมครับโอกาสของคนมันกำลังจะชนะแท้ๆครับอีกฝ่ายเริ่มมาดูเริ่มมาส่องเริ่มให้ความสนใจแทนที่วันนี้จะดึงพลิกสถานการณ์ให้ตัวเองกลับมาเหนือได้กลับกลายเป็นว่า ไม่สามารถทำได้เพราะอะไรครับกลายเป็นคนไม่มีเพื่อนเสียแล้วครับกลายเป็นว่าอีกฝ่ายก็มองว่าคุณไม่มีทางไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะดองแชทของคุณเอาไว้แบบนั้นหรือมันจะเริ่มตอบสั้นๆหรือมันจะทำอารมณ์เสียใส่คุณบ่อยๆเพราะเขาเห็นว่าคุณไม่มีทางไปไม่มีใครเอาครับสี่ครับ สิ่งที่ทำให้คนเงียบ ยิ่งอยากได้คุณมากขึ้นคือเราบอกคนรอบข้างของเขาครับ ว่าเขาโคตรเป็นคนดีเลย และเนี่ยฉันว่าจะทักไปหาครับ ว่าจะโทรไปหา ว่าจะทักไปง้อคุณบอกคนรอบข้างเขาครับ เพราะอะไรครับนี่คือทักษะของการลดกำแพงในใจของคนมีอีโก้ คนมีอีโก้มันจะมีแนวคิดนี้ครับว่าถ้าถูกใจ เลวยังไงก็ว่าดีครับ แต่ถ้าไม่ถูกใจครับ ต่อให้ดียังไง มันก็ว่าเลว แต่วันนี้มีจำนวนหลายๆเคสเลยนะครับที่ไปไปแก้ปัญหาคนที่ต่างคนต่างเงียบแล้วแก้ไม่ได้สุดท้ายพังมากกว่าเดิมคือไปโชว์ชีวิตขาขึ้นตรงนี้คือคุณสังเกตว่าในในเคสลักษณะนี้สุดท้ายแล้วคุณจะต้องลดกำแพงในใจของเขาครับ มันเหมือนการทอดสะพานให้ แล้วไอ้เวลาเราไปบอกใครก็ตามแต่ว่าเขาเป็นคนดีเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะทักไปเนี่ยไอ้คนพวกนั้นมันจะไปพูดกับแฟนของคุณซึ่งมันทำให้แฟนของคุณเนี่ยรู้สึกว่าพอมันเห็นชีวิตของคุณดีขึ้นด้วยแล้วดูเหมือนกับว่าคุณทอดสะพานให้ด้วยมันจะเดินกลับมาได้ง่าย แต่ในเคสที่ไปแก้ปัญหาผิดเขาก็แนะนำว่าให้โชว์ชีวิตแบบขาขึ้นจริงโฟกัสตัวเองให้เลอค่ามากขึ้นครับ แต่คุณไม่ได้ทอดสะพานให้อะ มันกลับกลายเป็นว่าอีกฝ่ายมันหาว่าคุณเนี่ยไปแข่งกับมัน หาว่าคุณเอาชนะมัน หาว่าคุณเนี่ยพยายามทำให้มันรู้สึกผิดหวังทำให้มันรู้สึกแย่ที่มันไม่เลือกคุณเวลาคุณไปทำแบบนั้นคุณคิดว่าคนคนหนึ่งมันจะกลับมาเหรอ แต่มันกลับผูกใจเจ็บกับคุณมากขึ้นมันกลับยิ่งอยากเอาชนะคุณมากขึ้นคุณไม่รู้เหรอครับ แล้วสุดท้ายไอ้เคสลักษณะนี้กลับมาจูนกันยากมากกว่าเดิมเพราะไม่เข้าใจว่าในเคสของเรามันอาจจะไม่เหมือนกับเคสของคนอื่นลำดับบริบทขั้นตอนการเดินการเรียง step เรื่องนี้ต้องทำแบบละเอียดครับ บางครั้งคนบางคนเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องของเรามากขนาดนั้น คนบางคนเขาก็แค่แนะนำคุณไป ตามที่ความเห็นของเขาที่เขาอยากจะแนะนำแต่บางครั้งพอเขาไม่ได้ฟังบริบทรายละเอียดความเป็นมาเป็นไปของความสัมพันธ์เนี่ย มันทำให้หลายๆเคสพัง หลายๆเคสมาปรึกษาความเพราะใช้ no contact บางคู่กลับมาจูนกันไม่ได้เลยนะ เรื่องนี้ไปทบทวนในคอร์สสั่งรักครับ และคอร์สเปลี่ยนหมดใจ ให้ยิ่งรักครับ